พี่น้องยายแปซดข้าวปุ้นเป็นตาแซ่บตานัวล่ะ
เอาซอมาดูสิแต้มหู เอาซอมาเออสิแต้มหูนี่ เอาซอ บอกให้เอาซอไปสิมาจับนี่
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
หากปลาแดกมันอยากเหม็นเนาะ
มาได้เปลือกให้ทั้งเรา เพราะมันอันเป็นโตแน่
ปลาแดกอยากออกกลิ่น
มือคาบะ มีโซซีบ่
กับเนื้อกระตุกนะใส่ในพอหมอห่อนแล้ว เนื้อกระตุกนะ
ทุกกะอย่าเฮ็ดเสียที่เลยมึง ผีบ้า ผีมันสิอยู่ในเฮือน
อืม
จนมันมาหักคอ
อืม
โอ้ลาย พอ สิเขียน สิเขียนแต่ แตะมือ
แต่แบบคือมันนี่
แตะเป็น
พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งจุเพิ่น กินข้าว บ่าวยอดกับพ่อเฒ่ากินข้าวแล้วพี่น้อง จ้ำปลา จ้ำปลานิล
มันบ่สูง
ส่วนยายแปต้มพี่น้อง
นั่น ดึกดึกดึก
มึงเด้อสุ
ต้มไป เจ้าบ่กินดิซะยาย
กินได้สิเฮ็ดอันนั้นอยู่
เฮ็ดหยัง
สิคั่วกบ เช้าอยู่ มันบ่แล้วมือ
อือ
มันยอดกัน เป็นปั้นมันจะเล็กนะมันจะท้องไฟอะค่ะตู้เย็นอันนี้
อืม ไว้เฮ็ดมื้ออื่น
คือบ่าว ฮะคือบ่าว เฮ็ดของน้ำ
กบซื้อเอาซะบ่น่ะ
เนี่ยขอซื้อ
โอ้
มันสิเหม็นตายอะ ลมได้คน คนลมช่วยได้
ว่านี่นะเพิ่นกิ้งเฮ็ดเพาะนางว่านี่
ละดับ
ว่าหอยน่ะมันบ่มีนางตัวเองมันปล่อยปลาแหละมันบ่มี
ดาโบ
หอยนะพายนะ
<coughs> บ่มีบ่ มันน่ะอีแม่ว่าเป็นหอยตาแดงว่าซั่นบอกกัน มึงไปแล้วถามแม่เฒ่ามึงให้เด้อคันมันมีแล้วให้พ่อเฒ่ามึงงมแหน่เพิ่นน่ะ
ป่วย
อันหมายรับเมืองงมอยู่น้องเขียน หลายหลายกอบไปเลยแหละ
อะไรติ
เออ
หอยตาดำบ่พ่อเฒ่า หอยตาดำบ่
ผู้นี้จะบอกผู้ที่แกง
คันเจ้าเมื่อแล้วงมมาให้หานำหน่อยเด้อ
มาแล้วเราเอานะแล้วก็จะเมืองงุ้มไห
จัก จักอ้อมจักหยังหั้นนะเราอยากเด้
โอ้ยบอกว่าอ้อมนะเอาเธอละครึ่งกระตาก่อนกระตา
โห
เพราะมันหลาย
คันหอยตาดำน่ะแซ่บคันหอยตาแดงน่ะบ่ปานใดมันขม จักรู้จักดอกเฒ่าหอยตาดำ
เออ เรากำลังไงมันนั่นจ้ะ
เออนั่นแหละ
ตาแดงตาแดงทางแดงแดง
ถ้าได้อยู่เที่ยงอยู่
<coughs> คันตาแดงน่ะบ่แซ่บขม
อันนั้นรถดำมาจอดอยู่เรือนเด้อ มาจอดอยู่เรือนเนาะ คนละ
พี่น้องเอือบคาเคียง โหดบ่พี่น้องยายแปเฮ็ดแล้ว
โจ๊ก
เอือบกบคาเคียง
โจ๊ก โจ๊ก
แล้วก็สิปิ้งแล้วบัดนี้
คือสิมีแห้งแล้วเลาะเหาะทีบแล้ว
เออ มันเซาแล้ว มันก็มีแฮงแล้วมันไปได้ละ
ยังมัน ยังมัน
สิเฮ็ดกินให้ลูกเพิ่นพี่น้องปิ้งกบตินี่
ฝนแห้งอยู่ทางบ้าน
อืมแห้งเลย
บ่แห้งปานใด
มันไปรถไฟ ไปเด้อ ไปโจ๊กมัน ดูตัวเออ มีคนนอน ก็มันนอกแต่มันนอกตอนนั้นเอง คือเท่านี้ เอาไป มีตก มีตก ตอนนั้นบ่แก่ แต่เล็กนะมีต้ม มันมีเราได้เลย ไปได้เลยเขาจะ มันจะมีเล็กนำ เนาะ
ง่ายๆพี่น้องนั่งเฮ็ดกิน <coughs> บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยาก ปิ้ง
ยอด ให้แม่มึงลงมาเท่ามาขายให้แม่ละพันดู
คือบ่มีไผฮับเนาะ
เอาหยังเขาไปถูก
หมากแข้ง
อยู่ไส
ฮะ
อยู่ไส
เอาส่งให้แม่เขียว แม่เขียวอยากลาบเทาติหมากแข้งหัวโล้นนี่ อิ่มแล้วยอด
อ่ะต้มมันดูเนาะแบ่งมาให้นิดหน่อยนะ มียัง
บ่มีไผหับเลย ฮัลโหลใจ ใจ อันนั้นแน่อันเก็บอันหมากแข้งหัวโล้นให้อีแม่เก็บหมากแข้งหัวโล้นไปให้แม่เฒ่าบุ้มแน่ ยินบ่ อ้าว บ่มีก็เอิ้นบอกเลาแน่ซะนะ อืมหัวมันบ่ลงอ้าว
โอ้โหทุกอย่าง
หัวมันสิไปแล้วแม่ใหญ่แปรเอ้ย โอ้ยแล้วแหละพ่อเฒ่า กินข้าวหันใด โอ้ย บ่เฮิงแล้วเนาะเฮ้ยโต บ่เฮิงแล้วเนาะ
อย่างว่า
มันหัวพี่น้องเอ้ย คบกันมาแต่เฮิงแล้วบ่ ฮะ เขาว่าแนวใดเขามีวี่แววให้ไปขออยู่บ่
ยัง
ยัง ไปเล่นนำเขาคู่มื้อ
เขามาเล่นนะ
เขามาเล่นนำ เสร็จมึงบาดนี่
เขามาขอ
ก็สิให้ผู้สาวมาขอ ห่วย มึงคือมาสร้างเว้าสร้างว่าแท้บาดนี้
นะบอกว่ามาบ่มาถ้ามันเปื้อนยังมา
โอ้ เสน่ห์มันแฮงขนาดเลยว่ะลูกยายตอดพี่น้อง
อืม
คู่คนบ่
อลีติมึงไหวมาเขาก็มา
อืม
สะดวกเขามักมึงแฮงแล้วยอด ให้เขามาขอเลยยอด มาจากกรุงเทพเลยเสน่ห์แรงเนาะ ค่ำมาแล้วนี่พี่น้องเฮาก็สิเมือพร้อมไอ้ยอดนั่นแหละ
นี่เตือนหนึ่งว่ามาเอาไปเยื่องเขาถ่ายเที่ยงคืนเขาจะในเมือง
โหอลีติหาม
อืม
ปาดโธ่
โทรนะมาไว้ถือโทรศัพท์มา
พากันถา
อืมถ่ายอยู่ตีหนึ่ง
ปาดโธ่
เขาจะในเมือง
มึงอะไปเยี่ยงแกกระโดดจนตีหนึ่ง
อืม ไปเข้ามาแล้วโทรไปเขามามาไปแบบเงี้ยงไงละ ลงมานอนอยู่เที่ยงเนี่ยมึงเที่ยง
โอ้ยล่าสุดยอดนี้ผู้สาว ไม่สิโหดถ้ายอดผู้สาวมึงนี่ ขนาดนี้ลงไปนอนไปเยี่ยงตีหนึ่งมายังพอว่าอยู่
อืม
เขาว่าชุบเจ้ามายังเขาบอกว่า เมื่อละแม่เขาบอกว่า
ของงอปั่นเด้อนี่เด้อ
เสือเขามากูเห็นหน้าเขาชิเมื่อแล้วถ่า
มึงประแทงกะโหลกก็บ่ขอดอีกเนาะ
อันให้แม่ประกอบลงให้ในเด้อเท่าเจ้า
เออวันมันอยู่บ่แม่นเป็นเล็กฮักมันก็ทุ่ม
ลงมา ได้จากได้ ได้จากได้ผู้อันมาเก็บใบเกาะของเดิน อย่าให้มันได้กิน
แล้วมันจะดิ้นแล้วมันเทดินลงแล้วก็ มันก็อัน
เอายังอีกบัดนี้ไปสิห่อมา
ปลาเมื่อให้เขากอเอง
เออ มันสิห่อมาให้อันแม่น้องดำพี่น้อง
มันก็ไฟ มันเป็นรถโจ๊ก
จับมือน้องทุกเพิ่น
เออ
หัวจอย
ไปแล้วโอ้ย ลายวัวใหญ่บ่อย
กัน
ฮะ วัวรถละ วัวรถโจ๊ก เอ้ยขับเลย
พอแล้ว ได้แล้วแจ่วถ้วยหนึ่งค่ะ
โอ้
หันมาบัดนี้มืดแล้วพี่น้อง
รถม่วงลง ใจบ่ม่วงมันโจ๊ก บ่ม่วงเออ
อีเอ้ยนอนนำบักหม่ำเด้อ
บ่
อ้าวมึงคือหาวดองๆซะมาพี่
บ่นอนได้
โอ้ย หม่ำเมื่อนอนนำบักอีไปหม่ำ มื้ออื่นจังมาไว้
มื่นยังมา
อัน
ไปแม่เมื่อนอนนำบักอีมื้ออื่นแล้วก็มาพร้อมบักอีอีก
มื่นก็
มาผูกแขนนี่ชี้ไว้ มึงสิมานอนนำบ่
บ่เมื่อบง
ชวนเมื่ออีกแล้ว
เอออย่าแม่ไปนอนนำพ่อ
ฮะ
ยาม
ย้านแม่ไปนอนนำพ่อ
เออ
มันบ่ให้แม่ไปนอนนำเจ้า หลายคนก็หลายเป็น
ขนาดได้
เล็กน้อยเฮ้ย หักสุดใจแล้ว มาแม่แพงซ้ำ อ่ะพี่น้องเอ้ยสิได้เมื่อแล้วพี่น้องมืดตื้อๆแหละ ค่ำคักค่ำแน่เลยไปยอดมึงอย่าขี่ปะกูได้
อืม
มึงนำหลังเด้อ มึงอย่าสัตว์หลูๆคือข้ามาได้กูด่ามึงแท้ได้บัดนี้